นี่มาแล้ว
ถ่ายถ่ายอะไรอ่ะ
เอ้ยปันนี้พอ
ถ่ายเบื้องหลังไง
ยิมฟีดของพีเอ็กมันไม่มีถ่ายเหรอ
ถ่ายถ่ายเบื้องหลัง
เอ้ยไม่มีขายเหรอ
ใช่
เบื้องหลัง
ถ่ายไว้ดูไงไว้ให้คนเขาดูกัน
แต่ตอนแรกกูกะจะ
สุดยอดวันนี้ผมจะจัดการกระทืบญี่ปุ่นให้เละ
เฮ้ย พูดไว้ก่อนเลยเหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีแบบคลิปคลิปนี้ใช่ป่ะ คลิปแรกแล้วก็มีคลิปหลังนะว่าเราจะชนะหรือเปล่า
เฮ้ย บ้ามัน อี พี เดียวกัน
อ๋อเหรอ
ใช่ อ๋อ แต่เราสามารถอันนี้เราสามารถ
เราตัดไง
on on หลัง อี พี กระบี่ได้ เพราะว่าตัวอย่างตอนต่อไปมันจะไปเจอญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ครับ วันนี้ผมจะจัดการกระทืบ เอ้ย ไม่ใช่ วันนี้ผมจะจัดการญี่ปุ่นให้ชนะให้ได้ครับ
เย้
อือหือ
พี่เอ็กอะพี่เอ็กวันนี้มาทำอะไร ให้กำลังใจน้อง
อืมมาให้กำลังใจ เสียดายที่ไม่ได้แข่งด้วยเลยแต่ก็นั่งเป็นกำลังใจเชียร์ให้น้องๆชนะให้ได้
ๆ ไม่เป็นไรหรอกพี่ ถ้าพี่แข่งเองอะมันจะชนะไวไปไง เออเขาก็เลยแบบให้แบบโปงปั้นจัดการดีกว่า
ไม่อยากไม่อยากจะพูด
เอาล่ะ
ไม่อยากจะพูดเลย เยอะ
โป้งอะโป้งอะ เฮ้ยวันนี้แต่แต่โป้งกินของแข็งอะนะทาโกะอะครับ
อย่าแข็งเหรอพี่นิ่มจะตาย
ฮอยโกแข็งเลยเฮ้ยเกี๊ยวซ่าแข็งว่ะ
หลังๆอะหลังๆอะจะแข็งเลยอะ
โอ้
เครียด
เกี๊ยวซ่านี่หลังๆนี่หยาบอ่ะ
ทาโกะ
มันจะ feel แบบเลี่ยนๆเหมือนขนมเราแป้งอ่ะ
เออเกียวเกียวเกียวผ้ายากกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบทอดแข็ง
แป้งแบบ ใช่ใช่ไม่แข็งนิ่มแล้วแป้งอ่ะแป้งมันพันคอ
อ๋อนิ่ม อ๋อเออ
อ่า
นั่งแบบ
เป็นไงครับ คุณเห็นแล้วเรียบร้อย
น่ารักนะ
ใช่ลงเบื้องหลังเลย
ขาว ขาวน่ารัก
มีสเปคป่ะ สเปคเลยป่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
พี่เอ็กซ์ชอบป่ะ เด็กญี่ปุ่นอะ
ก็ ก็พอได้คาวาอิเดสเนะ
นี่ เนี่ยถ้าเจอเด็กสิบเจ็ดสิบแปดเราจะพูดกับเขาว่าอะไร
ไม่ไม่ไม่อะ ไม่พูด
ไม่พูดเหรอ่ะ แล้วถ้าเป็นเราเรากินหมดไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยโหเยอะนะ
โห ผมของแบบนี้แหละที่ผมอยากแข่งกินมากกว่า อี พี อื่นๆอีก
โอ้โห แล้วเขาไม่ได้ให้คุณกินนะวันเนี้ย ให้คุณเชียร์ด้วย
ใช่ แต่เชียร์เชียร์อย่างเดียว
<laughs> เออ กินกบเอาวะกินกบเหมือนเดิมอะ
เออ เนี่ยอยากกินแบบนี้มากกว่ากินกบอีกเออ
เนี่ยน่ากินนะ
เออ
โอ้ ไม่เอาแล้วพี่เติ้ล <laughs> เอาไป bye bye กล้องดิทีหนึ่ง
บ๊ายบายแล้วช่วยกันเชียร์ด้วยครับ
โอเค เด้ อ่ะพี่เอ็กไหวปะ
ก็
เนี่ย อยากปะ
โห เออโคตรอยากกินเลยอ่ะของแบบเนี้ย
เออนะ น่ากินน่าดูดิ
ลูกใหญ่ เราเผลอซื้อกินเองหมดเป็นพัน
นี่ แต่วันนี้เราต้องให้กำลังใจน้องนะ น้องโป้งนะวันนี้
ใช่ต้องให้กำลังใจ
ดูดิ ใครครับเนี่ย เฮ้ย เบื้องหลังอะลงเบื้องหลังอะคนสวยเลยอะ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อปอค่ะ
อีโสดไหมคะ โสดไหมคะ
โสดมากค่ะ
เฮ้ย
พอละกูอายเขา
วุ่นวายไหมพี่เอกคนนี้
เออวุ่นวายแต่ก็ดูแล้วเป็นประสบการณ์ใหม่เลยเลยอะ
ตื่นเต้นด้วยนะ
ตื่นเต้นได้เห็นคนญี่ปุ่นกำลังจะมากินให้เราดูเป็นๆแล้วอะไรเงี้ย
เนี่ยนะคนญี่ปุ่นนะ
ใช่
นี่เป็นเป็นเบื้องหลังนะของเรานะที่เราที่ผมชอบถ่ายนะ
ใช่
ก็ตามไปดูที่ช่องผมแล้วกัน
ใช่ครับ
เดี๋ยวแท็กอีเตอร์เอ็กคุงไว้
ครับ
ฝากฝากแล้วฝากช่องผมดิ
เออผมก็ฝากอีเตอร์เอ็กคุงด้วยครับ
นี่
ถึงแม้วันนี้ไม่แข่งแต่ผมเห็นแล้วนี่อยากกินด้วยเลย
น่ากินเนาะ
ใช่
ผมเห็นเนี่ยมันน่ากิน
ผมอยากแข่งแบบนี้มากกว่าอาหารก่อนนั้นอีก
เออพี่เอกลองเอามาดูดิอันนั้นอะ มาดูให้ให้ผู้ชมดูดิ
ยิ่งเนี่ยโอ้โหลูกใหญ่
อืมกว่าจะได้แต่ละอันนะแต่ละอย่างนะเราต้องทนเหมือนกันนะ
ใช่
ใช่ปะล่ะอยู่ดีๆ เราไม่ได้มากินเลยนะครับทุกคนดูดิ ดูดิ ดูดิ ทีมงานอย่างเยอะ
อืม
ใช่ป่ะ อ่า ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ ก็ติดตามพวกเราด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรเราถ่าย
อ๋อรู้แล้ว
อ่า
ยี่ห้ออะไรอ๋อยี่ห้อนี้เอง
เนี่ยยี่ห้อนี้นะครับทุกคน
ยี่ห้อนี้พี่เห็นสี่ห้าลูกก็เป็นร้อยแล้ว
โห แล้วแพงด้วยวันนี้
แพงสี่ห้าลูกก็เป็นร้อยแล้วเคยซื้อกินอยู่
ฝากฝากติดตามเราเรื่อยๆเดี๋ยวเราถ่ายเป็นตอนๆให้ดูแล้วกัน
ฝากติดตามเรื่อยๆนะครับ
อ่าเดี๋ยวถ่ายให้ดูเป็นเบื้องหลังเนาะ
ครับ
โอเคครับ คัดครับ
เออนี่ด้วย
อันนี้ผม
ทำอะไรกันนะพี่เอกทำอะไรกันนะ
อ๋อเลือกขนมกินหลังแข่งกัน
เอ้ยอันนี้
โอ้โหยังไม่อิ่มเหรอ ชนะเปล่าเมื่อกี้ชนะป่ะ
ชนะก็เฮียแล้ว
<laughs> ถือว่าเต็มที่แล้วนะ ใช่ป่ะ
ใช่ฮะ
กินไปกี่ลูกกินไปกี่ลูก
กินไปร้อยยี่สิบสามฮะแต่ตอนซ้อมผมได้ร้อยสามสิบเลยนะ
เขา เซ็งป่ะไม่เป็นไรหรอก
เขาร้อยสามห้า
ช่างมันนะพี่เอ็กซ์ให้กำลังใจน้องดิ
ผมเห็นเขาน่ารักผมเลยต่อให้
อ๋อ
ได้นะอีกนิดเดียวเนี่ยจะ ตีตื้นเขาได้เลย
อะไรเราก็ถ่ายไปเรื่อยเปื่อย
เอาก็ถ่ายไปดูไง อ่ะความรู้สึกเลยวันเนี้ย
เครียดมาก
<laughs> เดี๋ยว
ฉี่จะล่านะ ไปฉี่มาเจ็ดรอบแล้วเนี่ย
โอ้โห ดีป่ะ
เครียดจริง ดีดีเปล่าคืออะไร
ญี่ปุ่นอ่ะดีเปล่า
เครียด
เครียดเลยเหรอ
ใช่
เล่นไม่ได้เลยนะ ไม่มีอารมณ์
ไม่ได้ไม่มีอารมณ์เล่นเลย
หลังจากที่เห็นโป้งแพ้แล้ว รู้สึกนะคึกนะ
ไม่รู้สึกคึกเลย แต่ว่ารู้สึกว่าเราต้องแบบคือความเครียดมาอยู่ที่เราแล้ว มันมันไม่ได้แค่โป้งไงมันหมายถึงว่าดีมทีมของเราด้วยไงการแข่งครั้งนี้มันแบบแบบที่เราทำมาทั้งซีซั่นมันจะประสบความสำเร็จไหมถ้าผมชนะได้อะมันจะประสบความสำเร็จไงแต่ถ้าเกิดชนะไม่ได้อะ
เออ
ตึง
เออว่ะเฮ้ยตื่นเต้นแล้วว่ะเฮ้ยเริ่มตื่นเต้นว่ะ
ใช่ใช่พี่ต้องเครียดไปกับผม
เออ
อย่าอย่าชิวห้ามชิว
ไม่ชิวแล้ว
ใช่ครับ
ตื่นเต้นเลยอ่ะ มานะทุกคนฝากฝากเป็นกำลังใจให้ปั้นด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายอีกทีแล้วกัน
ได้
ตอนแข่งเสร็จนะ
ได้ครับ
โอเคป่ะอันนี้สนุกสนุกอย่าซีเรียสกันนะทุกคนไปบ๊ายบาย อ่ะเป็นไงแข่งจบแล้ว
ยอมรับความพ่ายแพ้ฮะ
แต่เต็มที่แล้วเพื่อน
แต่เต็ม
สุดยอดแล้ว
ที่ผมคิดว่าผมทำได้ดีกว่านี้
ไม่เป็นไรพี่เอ็กซ์ให้กำลังใจน้องดิ
ใช่ป้านเนี่ยทำดีที่สุดแล้วแต่เชื่อว่าอนาคตป้านต้องได้กว่ามากกว่านี้อีก
เออ เออ นะเต็มที่นะ
ครั้ง ครั้งหน้าผมจะบุกญี่ปุ่น
ไปกินเกี๊ยวซ่า
ไปหาคาโกะ
เฮ้ย
คาโกะ
เฮ้ยน่ารักนะคาโกะน่าดูดีดิ อยู่เนี่ยน่ารักมาก
คนน้องหน้าตาดีกว่าคนพี่นะ
อะไรอ่ะ
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องมันก็หน้าตาดีกว่าพี่เออ
ใช่ใช่
ดีป่ะ
ใช่
ผมก็เป็นผมก็เป็นน้องเหมือนกัน
ใช่น้องเหมือนกันด้วยหน้าตาดีกว่า
อ๋อแล้วได้ป่ะได้ป่ะ <laughs> อ่ะแค่นี้พี่เอ็กซ์ฝากติดตาม
ก็ฝากติดตามช่องเจ็ดนี้ด้วยในรายการศึกเจ้านักกิน
อันนี้มาข้างหลังดิตอนหลังแล้วอันนี้มันเป็นเบื้องหลังแล้ว เออมาติดตาม YouTube เจมเยอะๆ
ก็ฝากติดตามเบื้องหลังของเจมส์เยอะๆด้วยครับ
เออแค่นี้แหละ ฝากดิฝากดิ Thefadd แชร์ด้วย ช่องกูอะ ติดตามได้ไหม
ฝากติดตามช่อง Thefadd ด้วยฮะ
<laughs> Follow ไอ จี โป้งฟันแล้วก็เพจพระธรรมพาทานครับ
Follow ครับ
ขอบคุณครับคุย
โอ้โห
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายดิ อ่าเออน่ารักเลย ห้าสี่สามสอง